เจ็บคอเล็กน้อย ไอ จาม และคัดจมูก นี่ถือเป็นอาการเริ่มต้นคล้ายๆกันของหลายโรคนะคะ แต่ในภาวะที่โอมิครอนกำลังระบาดก็ทำให้เราวิตกและสับสนได้ เพื่อให้การรักษาเป็นไปอย่างถูกต้องตรงโรค วันนี้เราจึงจำเป็นต้องรู้ถึงความแตกต่าง ระหว่างโอมิครอนกับภูมิแพ้อากาศ เริ่มต้นจากสาเหตุของโรคค่ะ โควิด-19 เกิดจากเชื้อโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่ 2019 ซึ่งสายพันธุ์ล่าสุดที่พบก็คือโอมิครอน ที่ส่วนใหญ่เชื้อจะสะสมอยู่ในระบบทางเดินหายใจส่วนบนค่ะ จะไม่ค่อยลงไปที่ปอดเหมือนกับสายพันธุ์เดลต้า เพราะฉะนั้นก็เลยมักไม่แสดงอาการป่วยที่สังเกตเห็นได้อย่างชัดเจน จนหลายคนอาจจะคิดว่าเป็นหวัดเป็นโรคระบบทางเดินหายใจอื่นๆ เพราะฉะนั้นก็เลยยังคงใช้ชีวิตกันตามปกติ ส่งผลทำให้มีการแพร่ระบาดกระจายได้อย่างรวดเร็วกว่าสายพันธุ์อื่นๆที่เคยมีมานั่นเอง ในขณะที่ภูมิแพ้จะเกิดจากการอักเสบและบวมของเนื้อเยื่อในจมูก ซึ่งปัจจัยกระตุ้นให้เกิดอาการก็คือไรฝุ่น หรือสารก่อภูมิแพ้อื่นๆ เช่นเกสรดอกไม้ ขนสัตว์ รวมไปถึงอุณหภูมิของอากาศที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ทำให้มีอาการป่วยทันทีเมื่อสัมผัสกับสิ่งกระตุ้นเหล่านี้สำหรับอาการป่วยก็จะมีความแตกต่างกันนะคะ โดยโอมิครอนนั้นจะมีอาการไอแห้งๆ แล้วมักจะมีอาการเจ็บคอร่วมด้วยค่ะ ไม่ค่อยพบอาการคัดจมูก มีน้ำมูกในบางคนนี่อาการไข้พบในบางคน แต่ว่าหลายคนแทบไม่มีอาการไข้เลย จะพบอาการปวดศีรษะได้บ้าง มีอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ อ่อนเพลีย เหนื่อยล้า อาจจะมีอาการเหงื่อออกตอนกลางคืนในเวลานอน ในลักษณะเหงื่อออกชุ่มหลังจนต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าค่ะผู้ป่วยบางคนเนี่ยจะมีอาการปวดหลังโดยเฉพาะบริเวณหลังส่วนล่าง กรณีที่เชื้อลงไปที่ปอดก็อาจทำให้มีอาการหายใจเหนื่อย หายใจลำบาก แต่ก็พบได้ไม่บ่อยนักเมื่อเทียบกันกับสายพันธุ์เดลต้าที่เชื้อมักจะลงปอดได้ง่ายและรวดเร็วกว่าค่ะ คราวนี้ลองมาดูอาการภูมิแพ้อากาศกันบ้างนะคะ จะมีอาการจามเป็นส่วนใหญ่ มักจะจามติดๆกันหลายครั้งเลย หรือบางคนก็จามไม่หยุด แต่ก็อาจจะพบอาการไอบ้าง ทั้งไอแห้งและไอแบบมีเสมหะค่ะ บางคนเนี่ยจะไอเรื้อรังเหมือนกับมีอะไรติดอยู่ที่ลำคอ โดยไม่มีอาการเจ็บคอ มีอาการคัดจมูกเด่นชัด แล้วมักจะพบอาการน้ำมูกไหลได้บ่อย เนื่องจากเป็นหนึ่งในอาการแพ้อากาศ มีอาการคันตา ตาบวม น้ำตาไหลเป็นอาการเด่น เนื่องจากสารก่อภูมิแพ้กระตุ้นให้เกิดอาการ อาจจะพบอาการแน่นหน้าอก หายใจไม่คล่องได้ในผู้ป่วยบางราย สำหรับการรักษานั้นโควิด-19 ตามประกาศเรื่องแนวทางการรักษาโควิด-19 ฉบับปรับปรุงวันที่ 2 พฤศจิกายน 2564 จากกรมการแพทย์มีการระบุไว้นะคะว่า 1. ผู้ป่วยที่ไม่แสดงอาการให้ดูแลกันตามดุลพินิจของแพทย์ค่ะ โดยจะจัดให้รักษาแบบ Home Isolation ภายใต้การดูแลของเจ้าหน้าที่ ซึ่งแน่นอนจะให้ยาฟ้าทลายโจร แต่ไม่จำเป็นต้องรับยาต้านไวรัส เนื่องจากส่วนมากเขาจะหายได้เอง และอาจได้รับผลข้างเคียงจากยาได้ 2. ผู้ป่วยที่มีอาการไม่รุนแรง ไม่มีปอดอักเสบ ไม่มีปัจจัยเสี่ยงต่อการเป็นโรครุนแรง หรือว่าโรคร่วมสำคัญ และเชื้อยังไม่ลงปอด ก็พิจารณาให้รับยาฟาวิพิราเวีย โดยเริ่มยาให้เร็วที่สุด แต่ถ้าหากพบเชื้อเกิน 7 วัน และผู้ป่วยไม่มีอาการแทรกซ้อน หรือมีอาการเพียงเล็กน้อย ก็อาจจะไม่จำเป็นต้องให้ยาต้านไวรัส เพราะน่าจะหายได้เองนะคะ 3. ผู้ป่วยที่ไม่มีอาการหรือมีอาการไม่รุนแรง แต่มีปัจจัยเสี่ยงต่อการเป็นโรครุนแรง หรือมีโรคร่วมสำคัญ หรือมีปอดอักเสบเล็กน้อย หรืออยู่ในกลุ่มเสี่ยงจะได้รับการรักษา โดยให้ยาฟาวิพิราเวียโดยเร็วที่สุด จ่ายยาเป็นเวลา 5 วัน หรือตามดุลพินิจของแพทย์ค่ะ นอกจากนี้เนี่ยก็อาจจะมีการให้ยาตัวอื่น ซึ่งก็คือยาคอร์ติโคสเตียรอยด์ร่วมกันกับฟาวิพิราเวีย ในกรณีที่ผู้ป่วยมีอาการและผลเอ็กซเรย์ปอดแย่ลง 4. ผู้ป่วยที่มีภาวะปอดบวม ค่าออกซิเจนในเลือดต่ำกว่า หรือเท่ากับ96% ผลเอ็กซเรย์ปอดแย่ก็จะได้รับการรักษาในโรงพยาบาล โดยจ่ายยาฟาวิพิราเวียเป็นเวลา 5-10 วัน และอาจจะพิจารณาให้ยาต้านไวรัสเรมเดซิเวียในกรณีที่ปอดอักเสบรุนแรง ค่าออกซิเจนในเลือดต่ำกว่า หรือเท่ากับ95%ค่ะ ขณะที่ภูมิแพ้อากาศ ยาที่ใช้บรรเทาอาการโรคจมูกอักเสบภูมิแพ้จะมีอยู่ 3 กลุ่มใหญ่ๆด้วยกันนะคะ นั่นคือยาต้านการอักเสบที่ช่วยลดการอักเสบของเยื่อบุจมูก ยาต้านฤทธิ์สารก่ออาการอักเสบ และยาต้านฮิสตามีน ช่วยลดอาการจาม น้ำมูกไหล คันจมูก และคันตาจากอาการแพ้อากาศ โดยตัวยาที่นิยมใช้รักษาโรคจมูกอักเสบภูมิแพ้ เช่นยาต้านฮิสตามีน หรือยาแก้แพ้ที่จะช่วยลดอาการจาม น้ำมูกไหล คันตา ยาหดหลอดเลือด ยาสเตียรอยด์ทั้งชนิดกิน และยาสเตียรอยด์พ่นจมูก ยาต้านโคลิเนอร์จิก ยาต้านลิวโคไตรอีน ช่วยลดการอักเสบของเยื่อบุจมูกเป็นต้นค่ะ สำหรับภาวะแทรกซ้อนของโรคโควิด -19 หากอาการรุนแรงอาจจะมีภาวะปอดอักเสบ ปอดล้มเหลว ไตวาย ระบบทางเดินหายใจล้มเหลว หัวใจวาย และเสียชีวิต ส่วนภาวะแทรกซ้อนของโรคภูมิแพ้ที่พบได้บ่อย เช่น ไซนัสอักเสบ ทอนซิลอักเสบ ริดสีดวงจมูก หูชั้นกลางอักเสบ ผนังคออักเสบเรื้อรัง เยื่อบุจมูกอักเสบ จากการใช้ยาหดหลอดเลือดนานเกินไป นอนกรน หยุดหายใจขณะหลับ และอาการที่ควรระมัดระวังมากที่สุดนั่นก็คือหอบหืดนั่นเองค่ะ สำหรับอาการโควิดโอมิครอนค่อนข้างจะน่าสับสนกับโรคภูมิแพ้อากาศพอสมควรนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีอาการขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นสัญญาณไหนเราก็ลองตรวจ ATK เพื่อคัดกรองความเสี่ยงด้วยตัวเองก่อนก็ได้ ถ้าเกิดไม่ติดก็จะได้สบายใจ หรือถ้าเกิดติดจะได้รีบทำการรักษา ด้วยสถานการณ์โควิด -19 ที่ยังคงระบาดอยู่ในเวลานี้ค่ะ ก็ทำให้ชุดตรวจโควิด -19 ATK นั้นเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับหลายหลายคน เมื่อใช้แล้วชุดตรวจก็จะกลายเป็นขยะติดเชื้อที่ต้องมีการทิ้ง หรือกำจัดอย่างถูกวิธีไม่ให้เกิดความเสี่ยงแพร่เชื้อได้ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจึงต้องมาย้ำกันอีกครั้งถึงวิธีทิ้งที่ถูกต้อง เริ่มแรกเนี่ยเราต้องแยกประเภทของขยะก่อนนะคะ นั่นคือแยกออกมาเป็นขยะที่ไม่ปนเปื้อน กับขยะที่ปนเปื้อนต้องแยกออกจากกันค่ะ ขยะที่ไม่ปนเปื้อน เช่น เอกสารกำกับชุดตรวจและกล่องบรรจุภัณฑ์ ส่วนขยะที่ปนเปื้อน ก็คือขยะที่ปนเปื้อนน้ำมูก น้ำลาย หรือสารคัดหลั่ง เช่น ตลับหรือแผ่นทดสอบ หลอดใส่น้ำยา ไม้ที่ใช้ตรวจหาเชื้อ ฝาหลอดหยด ถือเป็นขยะที่มีความเสี่ยงสูง ต้องแยกจัดการจากขยะทั่วไป ในกรณีที่พื้นที่หรือชุมชนมีระบบการเก็บขนขยะติดเชื้อ ให้เก็บรวบรวมขยะติดเชื้อเป็นประจำทุกวัน ใส่ถุงขยะหรือถุงแดง 2 ชั้นค่ะ โดยชั้นแรกเนี่ยให้มัดปากถุงด้วยเชือกให้แน่น แล้วทำการฉีดพ่นบริเวณปากถุงด้วยสารฆ่าเชื้อ เช่นแอลกอฮอล์70%หรือน้ำยาฟอกขาว แล้วซ้อนด้วยถุงขยะอีก1ชั้น มัดปากถุงด้วยเชือกให้แน่น แล้วฉีดพ่นบริเวณปากถุงด้วยสารฆ่าเชื้ออีกครั้งนำไปไว้ยังจุดพักขยะที่จัดไว้เฉพาะ ประสานหน่วยงานในพื้นที่เพื่อเก็บขน และนำขยะติดเชื้อไปกำจัดอย่างถูกต้อง ล้างมือให้สะอาดด้วยน้ำและสบู่ หรือเจลแอลกอฮอล์ทันทีค่ะ
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ